วันนี้ครับเจ้า Jazz GK นะครับ มาหาท่อใส่ เป็นเกียร์ออโต้ ก็จะมีที่เลือกไว้ก็จะมี Mugen นะครับ ตัวนี้นะครับ Mugen แล้วก็คากิโมโต้ จี ที Box FGK แล้วก็ Mugen ครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่าใบไหนเนี่ยจะเข้าตากรรมการ ลองเสียงกันนะครับ เอาเลย เป็นกากิโมโต้นะครับ เปิ้ลอีก อ่า โอเค ไป FGK ก็ได้ครับ
เฮ้พี่ พี่ก็ เดี๋ยวดิเพิ่งจะลองไปเพิ่งจะลอง
ใบเดียว
โต้ไป
เดี๋ยวนะ เอาเบิ้ลเลย โอเค อันนี้นุ่มกว่านิดนึง อ่ะ เอา Mugen อันนี้ก็ได้ อันนี้เป็น Mugen ไทเทเนียมนะครับ Mugen ไทเทเนียม
อันนี้มูเก้น
เบิ้ลเลยเบิ้ลอีก
ขออีกทีขออีกที
โอเค แล้วก็ Mugen อีกใบหนึ่ง
โอเคพี่ อันนี้เสียงแม่งโคตรนุ่มโคตรเงียบอ่ะ
อันไหน
ไอ้มูเก้นตัว
ใช่ เสียงนุ่มมาก คือไทเทเสียงมันจะนุ่มไง โทนมันจะนุ่ม ฮะ อันนี้ก็เป็น Mugen นะครับ Street Use เอาเลย ก็
พี่ผมขอลองอันนี้
นี่ก็ตั้งรางท่อเรียบร้อยนะครับ ได้ตรงประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับท่อ FGK สวยๆเลยเนี่ย ดูตรงปลายท่อ ดูเรียบร้อยมาก จบจบไปนะครับสำหรับเกียร์ออโต้ครับ